ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาถูกทุกทานทั้งเมืองไทยเมืองลาวและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ออกมาส่งข้าวลูกชายแล้วก็สิกินข้าว ถ่ายคลิปกับลูกชาย ลูกชายก็เอางัวลงกินกะพู้นพี่น้องเพราะว่าตะกะสองตาเด้ พ่อเพิ่นไปยามคือเก่าพี่น้องเอ้ยยามโควิด จักยามใดมื้อใดแล้วสิได้เซายามพี่น้องเอ้ย สิได้หยุดยาม
สวัสดีป่าลุง
หน้าบ่ล้างซะบ่ลูก
หลังเหรอเศร้า
มีแต่สิวในหน้าก็ได้ ห้ำเคี้ยวแล้วสิได้เมียเลยเอามาเทเทลูกเท ได้เตี่ยวน้ำไม่สมพี่น้องเอ้ยกับ ปิ้งปลาทู กับน้ำแกงหน่อไม้แต่ว่านนี่พี่น้องเอ้ยนั่งลงติลูก อืม ให้ก็ลูกขาอะไร หนามีแต่สิว
อิหยัง
แกงหน่อไม้ส้มเอาใส่ถ้วยตัวนี้ บ่วงกับเอาลงมา ไข่ปลาทูออกมา ดูสิขึ้นปักซองว่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ปลาทูลงมา สู่ลูกสู่เต้ากิน พ่อเพิ่นกะบ่แม่นสิมากินข้าวอยู่พี่บ่เพราะว่าบ่ทันได้ถือข้าวไปไปแต่เช้าพู้น มื้ออื่นเช้าเพิ่นแล้วสิได้มากลับมา ไหนดูสิเอาลงถ้วยดูลูก อือหือพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ซื้อมาแต่บ้านนี่พุ่นล่ะพี่น้อง ซื้อของมาขายนำ ติดรถบาบอยมายังบ่ทันหายค่าน้ำมันเพิ่นจ้ะพี่น้องยังสิเอาขึ้นไปให้อยู่ ค่าน้ำมันเพิ่นแก่มาให้ เพราะว่าเฮาไปปักสองแต่เถื่อเฮาก็เอารถเฮาไปก็ใส่เถื่อละแสนพี่น้องเอ้ยน้ำมันน่ะแสนกีบก็สิประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยบาท มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าข้าวสวยนำกันพี่น้องเอ้ยปั่นเช้าปั่นเสี่ยวเฮาน่ะก็บ่ทันละล้างหน้าดอก เฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ออกมายันลูกหิวข้าวพี่น้องเอ้ยพอลูกชายก็ออกมาแต่เช้าๆพู้นยันงัวออกกินข้าวน่ะใส่ลูกมันได้จะหามงัวน่ะ
น่ะ มันกินกะ
มึงห้ามเกี่ยวขึ้นมาบ่กะน่ะ
อืม
เออผู้เด้พี่น้องผู้ผู้ผู้ อืม เอิ้นป้าลุงกินข้าวเนาะกับหาม
ป่าลุงมันเดินกินข้าว
มาพี่น้องกินข้าวเช้า
หิวเลยกินแล้ววันนี้
ข้าวเช้าข้าวสวยนำกันเอาบ่ให้ล้างหน้าดอกมึงให้ล้างหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหยียบขี้งัว โอ้สักหัวขวาง หน้าก็ไม่ได้ล้าง มาเด้อพ่อแม่เนาะเห็นอยู่บนเบิดอยู่เนาะ กินข้าวกับหมักลำไยพี่น้องเอ้ย โอ้กองเขาหน่อยค่ะแม่บ่เนี่ยฮะเอาทำสิอิ่มแล้วอันนี้ไว้พอนะลูกเด้อไว้พอน้ำซองโตแซ่บกินข้าวกับขี้แขวนี่อืมเงี้ยขึ้นต้นข้ามก็ยกครับบันไม่ได้กินจบเดิงหรอ
บ่ขึ้นนะย่านไป
เชอเครื่องผ้าก็มีแต่อันขี้เมฆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดีเบิ่งเจียวหน่อไม้ส้มอืมจบแห้งใช่หรอลืมใส่น้ำตาลตอนตำ
อืม
ตายว้ายขากล่องกูสอดเด็ดทานผู้ชมเอ้ยให้ตะไก่อยู่เพื่อนล้างสีเขียวเวลาเที่ยงเฮากับอันเดียวกัน
เกลือเกลือเอา
มันเกลือแล้ว
อืม
เกลือห้ามนะ
พอเกลือเลย
ไก่เกลือพวกนี้แหละเป็นเอาแซงฮึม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 
เกลือ
หน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ยไม่เถาเพื่อนไก่เอาหายวัน
มันจะเลี้ยงยังไงพี่น้อง
ลูกชายเพิ่นเอาคำมาหายเพิ่นกระแบ่งหายจ่อยแม่กระแกงอยู่กับร้านชายวันเฮากับห้าล้อคือเห็นนั่นแหละพี่น้องมาบ้านหลังสีเขียววัดเมื่อวันกลับมาจากปากซองก็เมื่อส่งของขายเอาซาเล็งเกาเหลาเมื่อใส่น้ำมันให้มันอีกลิตรหนึ่งพี่น้องเลยอาศัยหมูเฮาก็ต้องหูจักความเนาะพี่น้องต้องคิดอาศัยซื่อๆเนาะอืมกลางนะครับเด้ออืม
มันอยากจะไปแดกเป็นโต
อืม
น่ะกะเอา
เด้อไม่อยู่ใจหำ
มา
หืมนั่นพ่อยตามนั้นบ่ปบ
เอา
เจียงโหลดผู้ใดบาด
นี่สลิงเนี่ย
น้ำกินแล้วอวยเตียงใหม่นะครับเนาะ
ว่าเรื่องไง
ว่าอวยมากทั้งหมดเนาะ หัวมาอยู่วัง
มันนักนักเลยเตียง
อืม ลมแห้ง เอาลองกินแต่เฮงแล้วลูกมัน
อืม เกี่ยวหญ้าขึ้นมาแล้วก็เอาลงมาลงกิน
เก้า คนไกลทางหน่อย อันถ้าเราหมักทอดเอาปลาทูหน่อยพี่น้องเลย พอแม่ก็เป็น พอที่แพ็กหมักปิ้ง
มันอยู่จะปิ้งจะทอด
ปิ้ง อืมเหงื่อไปไหนลูก แซ่บเลยพี่น้องเลย กินข้าวอยู่หายอยู่หน้าแซ่บ ว่านนี่ว่าสิขับรถใหญ่ออกมาแล้วพี่น้องเลย สตาร์ทแล้วอยู่ตารางรถอยู่ตารางเฮือนบาบอยรถเฮาเนาะ สิถอยหลังบ่กล้าถอยออกมา นั่นตำเสาเฮือนพระเจ้า มันคือเลื่อนเพียงนะเขากล้าอยู่ เอาออกไปเลยสิ อืม <coughs>
เขากินเบิดแล้วบ่นะ
มันคือนอนห้ามงัวตัวนะฮะ น่ะ
มันไม่เป็นหยา
มันมันโซ่บ่
แม่มัน แม่มันอารมณ์คนมันบ่กินอ่ะ โซ่ยังตอนนั้นมันก็กินได้ มันอิ่มไปแล้วอ่ะ
ไม่แม่ทำมากิน
อ่ะ
ก็ประจำเจียว เอาแม่ตั้งที่
ยาก สิบเอ็ด
ลาเลยเด้อปลาลุงเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเพียงเด้อ ช่องเจสายแดก หากผิดพลาดประการใดในคลิปได้เว้าบ่จ้าบ่ม่วนหูกะกราบขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆเด้อ